สวัสดีค่ะทุกคนยายกรวันนี้ทำอะไร
สวัสดีจ้ะพี่น้องยายกรเฮ็ดเตียงกับลุง เบิ่งเฮือยายกรเด้อพี่น้อง
ซื้อต้มมา
มาฉลองให้ยาย
นี่
ฉลองเตียงใหม่
สอนนี่เตียงใหม่
เนี่ยไปเท
จะเฮ็ดคนยางเบิ่ง
นี่
เทก่อนที่ละเท
เท่เอาเฮ็ดเบิ้ง
แล้วก็มีก้อยด้วย
โอ้ย
ลุงเพิ่นอยากกินเอาเฮ็ด
มันนี่ยายกรเด้อ
อืม
เบิ้งก้อยดิบซอยแซ่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ลุงมีแขวยำบ่โวะ
มีแขวกินบ่หลับไม่โต
อืม
มึงแน่ถ้วยบักใหญ่เลยอย่า
พี่น้อง
มันก็มืดมืดเลยอ่ะ
ว่าเด่นใส่เอื่อยได้นั่น ปาดจะแม่นเฮ็ดสูงเนาะเฮ็ดต่ำๆบ่ได้บ่
สร้างมันสูงโอ้จงเดี๋ยวเดี๋ยวเทลงให้เบิดเลยคอยเอาตากให้ตายไปสิเอาไปเฮือน
เนี่ยตักใส่ถุงนั่นเลยให้เพิ่นเพิ่นสิไปเฮือน
เอออย่าผาเอาทงทิม
บ่แกมาแล้วก็ไก่ลูกไก่
อันนี้พี่น้อง
คือบอกไก่ย่างให้น้อง
อันนี้ซอยจุ
ซอยจุ
อาเท
เจ้าบาทเจ๊เต้เจ้าบาทนี่
บ่รู้
เขารวมทั้งหมดเขาเอาเท่าไหร่
ฮู้แต่ว่าสี่สี่ร้อยสามสิบบาท
ไม่ได้ว่าใส่เขาสืบเขาได้
อู้
ไก่น้ำหมูน่ากินตับชิ้นใหญ่จังเลย
น่ากินมากๆนี่ซอยจุนะคะทุกคน
ฮะ
นี่ดีว่าใส่บ่เขาสืบเลย
บ่ห่วยบ่มามื้อนั้นบ่ได้พาบ่ไปกินไอ้บนอยากกินตับ
เอาใส่ยูใส่ยูพี
บ่ได้แม่คุณ
พี่น้อง
เขามี อันนี้ก้อย
เพิ่งฮู้ว่าเขามีพี่น้องไอ้โบมาน่ะ
บอก ก้อยขม
ก้อยคมบ่อยตัวนี้
ก้อยขมเออก้อย
ก้อย
อัน
ขม
ขม
นี้ก้อยคมพี่น้อง
เออ เท
นี่นะก้อยขม
ถุงละแปดสิบบาท น่ากินไหมคะทุกคน
อืม
นู่น
สินใหญ่ๆเด้อก้อยขมเพิ่นแต่สูตร
นี่ก้อยขม โอ้ยทำไมไม่ซื้อน้ำขาวมาให้อายกูล่ะ
สูตรสูตรสูตรเพิ่น ไอ้ทิศล้างหน้ามาและบ่อันนี้เอาหาพระไอ้แนวเสร็จหนา ไอ้ทิศมือไปล้างก่อนนั่นน่ะไปล้างข้างหลังเจ้านั่น
ซื้อน้ำขาวอีกเนาะข่อย
มือเจ้าเปื้อนอยู่นั่น
ซื้อตอนไหนเนาะ
ซื้อตอนไหนก็ซื้อตอนนี้นี่แหละ
เอา
นี่เอฟ
เอ๊ะ
ซีเอ้
อาช้อนก่อน
เอาเอาซอยจุไหนน้ำจิ้มมันอยู่ไหนล่ะเธอ
ย
เอา
เอา
ช้อนจุกให้ยังไง
มันต้องมีน้ำจิ้มขม
ให้สู้หู เอาเขาไม่ได้ใหายมาบ่
ให้น้ำจิ้มอยู่ใส่
ไม่เห็น
เอาไปทวงเลยไม่มีเลย
ใครจะไปท่วงหัวมาแล้ว
มันอยู่ในไกลบ่หนูมันอยู่ในไกลบ่เบิ่ง
บ่แล้วเขาจะไปใส่หยังในไก่
เออ
ในหนีบ่นี่
เออแมนบ่แน่นานบ่
บ่
เอามามี
เอา บ่มีแนวจิ้ม
เอา
เอาให้มากินกับหยังนี่
กินจังใดละบาดนี้
เอามากินกับอะไร
ซอยจุบ่มีน้ำจิ้ม
เอาออกในถุงบ่ละบ่
เบิดแล้ว
เอา
ถุงนั่นนี่ถุงอันนี้ผู้ขาเด้อกระปู
ตะปู
เอาในผักเหรอ
บ่มี
บอก
เอาละคือ
เอาก็ต้องใส่ซอยจุมาต่างหากตัวคือจัง
เขามีน้ำจิ้มน้ำใด
เออเขาต้องมีน้ำจิ้ม
เอาก็มีแหละเนาะแต่ทำไมเขาลืมตินี่ซื้อหลายอย่างโพดเขาเลยลืม เอฟ ซี เอ้ย
มันสิแสบ
กินกับหยังล่ะวะที่นี่ มันบ่มีเพีย นะ
โอ้นี่เขาเฮ็ดขานมานี่น่ะ
โอ้ย
บ่นี่นะสิกินกับหยังนี่อันนี้ตับใหญ่ค่ะ
พาตาเพ่งอะไรคนนี้ บ่ฮู้ให้ยายแต่มันไปถามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ยายแต่มันสิกินได้นี่
บ่ บ่ไปถาม
บ่มีซอยจุ
สิไปจ่อยก็หยังนี่
ไปสู่กินแล้ว
เฮาเฮ็ดยังเฮาที่ไผสิไปเฮ็ดล่ะ
เฮ็ดไปเลย
มันต้องเฮ็ดใส่เพียน้ำไหลพริกป่น
ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่เพียใส่ข้าวคั่วสามอย่าง
แล้วละเพียอยู่ใส่ล่ะ
เพียก็ซื้อไว้อยู่นั่นนั่นล่ะ
กิน
แซ่บ
พี่อายุก็เฮ็ดยายแต่ยายแต่เฮ็ด
เอา บ่บ่เฮ็ดหน้า
โอ้ยตาย
ยายแต่
บ่ฮู้
ซื่อๆ
ซื้อได้บ่เบิ่ง
กินบ่
กินตะวันน่ะเด้อ
อ่ะสิไปบังให้หยังคนขายเขาก็นี่
กินเลยกินเลยอ่ะกินโลด กินให้มันไม่แห้ง
คนขายเขาต้องจัดให้ถูกสิเราไม่ได้เป็นคนขาย
ไม่มีก็ไม่มีเห็นไหม
มันบ่มีเนาะ
เออเขาไม่ใส่ให้เราไม่มีจะบอกว่าอะไรอะ
มันบ่มี
หาแล้วหาอีกบ่เห็นบ่
มันบ่มี
อย่าปาก
บ่ยายสอนถ้าแต่พูดแล้วบ่เห็นเลยบ่มีเลย อุ้ยสิกินจังไดประกันหันหลังใส่
ไอ้กูยำ
กินฮอดไอ้
และบัดนี้
เจ้าบ่
โบ้นอนนี่ไอ้โบ้มันชอบกินตับนี่ไปบันไดก็ถามหาแต่ซอยจุ
ให้เรากู
ฮะ
นี่ตับ
เราถ้าได้ไปซื้อพี่เมื่อยหรอนั่งก่อน
นี่น่ากินจัง
นั่งก่อนกินไปเรื่อยๆก่อน
มื้อนั้นนี่ ตับ ตับหวานบอก
ไปที่หล่อยายก่อน
มีผาขี้ริ้ว
มามีอะเบิดถุงล่ะ
เอฟซีมาเด้อมากินน้ำเพลินเด้อนี่อ้ายไงข่อยเมื่อยหับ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 อยู่นี่อ้ายไงอายุเจ็ดสิบกว่าอายุเจ็ดสิบสองนะกุญแจมาแน่เดี๋ยวสิลืมนั่นกุญแจรถน่ะนะไปว่างไว้ทั่วทีบแล้วนี่
เอาให้โจ๊กให้แน่น้อยๆสิเอาตัวนี้ พูดร้านแกบักแตงโมไป
โอ้ยบักแตงโมยาได้นั่น
ร้านแกบักแตงโมไปเล่นแล้วโอ้ยกูอยากหัวดิ
นี่โปรแกรมมาแตงโมมาให้ยาเร็ว
เอายาแก้ด้วยเหรอเงินยาแก้มา
เร็วๆเอาแตงโมมาให้ยาเร็วเดี๋ยวยาขึ้นไปเฮือนได้น่ะ
อืม
โอ้ยกูตาย
มามามากิน
ไปแล้วเงินอยู่วันนี้
นู่นไก่ไก่พี่ย่าเอาไก่มาให้กินนั่นน่ะ
อืมแซ่บ
เราสิบบาทกับพ่อวะพี่เอาหลายเลย
อืม
ได้ยินไหมโปรแกรม
อืมแล้วสิมาแล้วไม่เหรอ
กินให้มันแซ่บๆอ้าย
โอ้ย
เอา
ตลกโอ้ยกูขามโอ้ย
กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินตายเราไม่ได้กินดอก
กูบอกว่ายับไปพูดหน่อยหนึ่ง
เจ้าน่ะยับขึ้นมา
เฮ้ยสร้างมันให้คอยเฮ็ดกินก่อนมันสิเป็นลม
นี่มันเข้าอง
กระสร้างเขาให้เจ้ากินก่อน
ข้าองค์ก็สร้างเดียวก็เฮ็ด อืม
กินคำเดียวก็หนีเรากินเหล้าก็หนีเลยเลย
หืม
จักใดก็สร้างเจ้าเฮ็ดเมื่อยแล้วเจ้ากินเอาหลายๆ
โอ้ยลอตเตอรี่ก็มาแล้วห้ามเลย
กินเอาอ้ายเอ้ย
มันจะบอกค่าข้อกูบ่
เอาให้ยำดิล่ะ
เนี่ยไหนว่าได้แค่แต่ว่า
มันตอนไง
เอาเหงือกยำเอาเอาไว้แซ่บแซ่บโดนๆให้กินเทื่อนึงเนาะ
มันนิ่มๆกินง่ายอยู่ว่ะอ้ายเออมันบ่มีแนวติ่มเรามาคุกนี่เราก็สลาดอยู่ <laughs>
อะไรไหมคะ
กินข้าวลูกเอ้ย
กินข้าวมาเด้อ
เอารางวัลที่หนึ่งให้ยายแน่เบิ่งรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
แบบใดล่ะว่ารางวัลที่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเข้าไปวางหน่อยเอ้ยยังของว่า
นะฮะ
เบิ่งเสียรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
เพิ่นเฮ็ดเตียงให้ก็เลย
เพิ่นเฮ็ดเตียงให้อ้ายไงเพิ่นเฮ็ดเตียงให้น้องสาวเพิ่น
บ้า เว้ย
เรียกเขามาฉลองมันนี่
ไป
เออแล้วเขามาสลอง
เสื้อน้ำมันกับบ้านได้ไปซื้อเงินมันเบิดก่อนก็เลย
เฮ็ด
อ่ะ
บ่ได้ไปซื้อ
เฮ็ดกั้นร้านใหญ่มาแลนออกไปพุ่น
เฮ็ดบ่ให้หลานมันแล่นลวง
เออ ดีเลยแหละ
มันค่าเตียงมันก็ไปบ่ได้
อืม
เออแค่เตียงปั๊บเลยคือว่า
เพราะว่า บ่แต่ก่อนมันมีมอไซค์เข้าออกมันเลยบ่ตัน
ตอนนี้มอไซค์บ่มีแล้ว
มันมอไซค์บ่มีแล้วหลานก็สิบ่ลวงเพิ่นก็สิได้เปิดประตู
เสียเลขหยังได้ทิศคือเต็มด้นแท้
เอฟซี เอาเลขหยังล่ะ
ถามหาก็คือคือ
หืม
สามหากับสิบสี่เจ้าฝันไว้
สามหากับสิบสี่
เมืองแล้ว
หยัง เจ้าฝันไว้หยัง
มากบ่
อืม
ก่อยจะไปจุดถูกก่อน
ใช้สิบสี่สิบสี่กับโบมี่
น้อย
น้องน้องนั่งดีๆน้องนั่งดีๆจับให้ยาหนึ่ง
ถามหาว่าไม่
จับให้ยา นี่ไม่ใช่สองไหนนู่นโปรไฟล์สิเอาตรงไหนหนึ่งเอาสวยๆเอาสิเอาเอาสวยๆให้ย่าสอนหน่อย
อ่าคุณย่าหน่อยครับ
เรียกเอาให้ย่าหน่อย
ดึงเลยครับ ดึงให้คุณย่าเลยครับ
ดึงมาหนึ่งใบ ดึงมาหนึ่งใบครับ
อ่ะหนูดึงเลยครับ
ดึงมาหนึ่งใบน้องดึงมาหนึ่งใบอันไหนออกออกเลขอะไร
ดึงให้คุณย่าเลยครับ
เทนจังไดบัทันนั่นนั่นหุ่น
เพ่นกันว่ะ
เออบอกแต่ภาษาอังกฤษได้นี่ผู้นี้
บ่เห็น
เห็นท่านเดิน
อ่ะดึงดึงครับดึงเลย
อ่าเลขอะไรนะเลขอะไร
ดึงเอา
เด็กยังกระซ้างให้มันดึงโลดเด็กหน่อย
ฮะ
ดึงเอา
อย่าไปสิที่เราเขาให้เขาเฮ็ดเองอยู่ซื่อๆ
เออเขาดึงอะไร
เห็นไหมเด็กคนนั้นน่ะเขาจับรางวัลที่หนึ่งให้
ดึงมาลูก
สิบสองใบโอ้สิบสองล้าน
ดึงเลยครับดึงแรงๆเลย
ดึงมาแม่
เออ
ครับ
ดึงแรงๆ
คุณยายไม่ต้องไม่ต้องจนอีกแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
แรงๆเลยครับดึงแรงๆครับ อ่าให้คุณย่า
มาให้ย่า มาให้ย่า
เลขยังล่ะเธอ
สามสี่หกทะเบียนรถ
โอ้คืองามแท้เลขเลข
สาม
สาม
โอ้สาม
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หาว่
เนี่ยอะไรกูคนเดียว
พูดไทย
า
เองเลยว่ะ
เออก็แม่น
สาม สามสี่หกรถย่า
อืม
รถย่ามัน
คน
สามสี่ห้าค่ะ
ศูนย์หกสี่ได้ลูก
มันละโหสามสี่ห้าพอแล้วพอแล้ว
มันศูนย์หกสี่ไหน ใช่ยายสอนบ่นั่น
พอแล้วครับ
พอแล้ว
ใช่ยายสอนบ่
อืม
เออดึง
หาดีๆก่อน
สอนได้
ดึงเลยครับเออน่ะตัวนี้บริดึงเลย
ให้ย่าสอน เอาไปให้ย่า
ให้ดูได้เลขอะไร
เอาให้ย่าก่อนยื่นให้ย่าครับ
สามสี่หามันว่ะ
สามสี่ห้า
อืม บอสต้นในเลขยัง
สี่ห้าก็ยังว่า
ให้ย่าอยู่ก่อน
สี่ห้าก็ยังว่า
โอ้ยมันว่าสามสี่หาแต่มันดึงสองสี่หามาหายเอ้าถูกใจยายอยู่ดอกถูกใจยายอยู่
เอาโลดถึงงาเออเพิ่นว่าเห็นบ่
อ้าวโอเค
เอาสามสี่ห้าแต่เพิ่นได้สองสี่ห้าอย่าไปแกะของเพิ่น
อย่าไปแก่นะนั่น เขาดึง เขาว่าสามสี่หาแต่ก็ดึงแต่สองสี่หามาใหายเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เออดึงเป็นอยู่ตัวละ
เออเก่งจนว่า
สามสี่ห้าแต่ดึงได้
อย่าไปแก่นะ
อันนี้เพิ่นดึงให้ยาแต่
โอ้ตาพันเอาอะไรหนุ่นปู่เอาอะไร
ตาเอาอะไรปูน
เอ๊ะปู่เอาอะไร
สี่สี่สองสี่สี่โอ้ยสี่เลขอะไรกันเบิดเลย
โอ้ปู่คนมาสองซีซีอืม
เลขอะไรกันสี่สี่
อันนี้ก็สี่
สามหา
สี่ห้า
ห้าอัน
สา
สี่หก
นี้ก็สี่หกอันนี้สี่สี่
มหานี่มันมาก็บ่มี
อืมเอา
ผู้หนึ่งขึ้นตั้งผู้หนึ่งล่องลางผู้หนึ่งอยู่กลางป้าบ่ไหลกัน
อืม อืม
เลขสี่เลขรายการ
หนีเลย
อายุไม่เด้อ
สี่เลขรายการอ้
นั่งลง
เจ้าเลย
าว
อายุมันก็นอ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
ถูกรางวัลที่หนึ่งแค่บ่อยเด้อพี่น้องนี่
รางวัลที่หนึ่งน้องจับให้แล้วเดี๋ยวนี้ น้องโปรแกรมจับให้ไปไหน ได้ดื้อซ้ำนี่แหละได้ได้ออกแล้วก็ไปแล้วนี่ไปออดหลอด
ได้แล้วเด้ได้แล้วได้เลขแล้ว
เดี๋ยวเอาแน่นอนให้อีก
แล้ว
อันเดียวในหนองไห้เนาะอีกรอยหนึ่งเนาะ
อืม พอท่านก็เอาเงินให้ผม
นี่เด้อยายสอนนี่น้องโปรแกรมจับให้ยายสอน
จ้ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อ